มีรถเข้าใหม่มาแนะนำอีกหนึ่งคันครับผมรถคันนี้ผมขายราคาสดเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันก่อนเลยไป
สามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะคะ รถมือสองระยองปลวกแดงอัมโฮมคาร์มีรถสวยๆเข้าใหม่ทุกวันเลยนะคะ เข้ามาเลือกชมกันก่อนได้จ้า
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแพ็คนะครับผมอัมโฮมคาร์วันนี้ผมจะพามาชมตัวตัวรถครับคันนี้เลยนะฮะ Honda Jazz จี ดี นะครับเป็นปี สองพันหก นะครับคันนี้ผมแจ้งก่อนเลยนะครับว่าเป็นรถขายราคาสดนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นมาชมตัวรถกันก่อนเลยครับผมอ่ะมาพร้อมกับสีนะครับสีดำเดิมนะครับโรงงานเลยนะฮะสวยงามเลยนะฮะพร้อมกับล้อแม็กนะกับสเกิร์ตรอบคันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาชมตัวรถด้านหลังกันก่อนนะคันนี้แอบแต่งท่อซิ่งมาด้วยนะครับผมข้างในก็จะเป็นโทนนะครับพับเบาะได้เนาะโทนสีดำแดงนะครับผมตัดกันนะเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในตัวรถกันครับว่าความเดิมของเขาอยู่เดิมสนิทสวยสะอาดขนาดไหนไปก่อนเข้าตัวรถนะครับผมจะดึงให้ดูก่อนนะฮะว่าความเดิมนะเม็ดอาร์คเดิมเขาอยู่ครบไหมนะนี่ครับเดิมสนิทเลยนะฮะทั้งสี่ด้านสี่ประตูเลยนะครับความเดิมสนิทของเขายังอยู่ครบนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมความสวยสะอาดภายในกันไปตอนนี้เราก็อยู่นะครับกับภายในของเจ้า Honda Jazz จี ดี คันนี้นะครับผมคันนี้ผมบอกเลยนะฮะคือรถสวยสภาพเดิมดีเดิมทุกอย่างเลยนะกันนะครับคันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะเมื่อกี้ผมลืมแจ้งนะครับมาพร้อมกับเบาะหนังสีแดงตัดกับสีดำนะครับพร้อมกับจอ Android นะครับผมสวยงามมากนะฮะสภาพข้างในของเจ้า Jazz จี ดี นะครับผมคือกว้างมากนะฮะกว้างมากเลยนะครับคันนี้พับเบาะได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันครับว่าจะสวยเดิมสนิทขนาดไหนไปอ่ะมาชมห้องเครื่องของ Jazz จี ดี คันนี้กันครับผมเครื่องเดิมนะฮะสนิทไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับผมเสียงเครื่องนิ่งนะครับเสียงเครื่องนิ่งฝากระโปรงซีลยางอยู่ครบนะครับผมอ่าแผ่นเพจอยู่ครบนะฮะเครื่องตัวนี้ก็เป็น VTEC เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ากับเจ้า Honda อ่า Jazz นะครับปี สองพันหก จี ดี คันนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับรถ Honda Jazz นะครับปี สองพันสิบหก ตัวนี้เป็นตัว จี ดี นะครับผมตั้งราคาขายไว้เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ผมขายราคาสดนะครับผมถ้าใครสนใจรถคันนี้นะครับ Honda Jazz จี ดี นะครับติดต่อเบอร์ส่วนตัวผมได้เลย ศูนย์ หก สอง สี่ สาม เก้า สอง หก ศูนย์ ศูนย์ ครับแล้วก็ฝากช่องชาวเปรูพาดูรถนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับผม Honda Jazz จี ดี คันนี้ขายเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครรีบนะฮะมาจับจองมาลองขับกันได้เลยนะครับผมวันนี้แพ็คลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทาง ไลน์ แอดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ ไลน์ แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วยอัมโฮมคาร์มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ